สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนสายๆ พี่น้อง อันนี้หากะดำแล้วแค่ 3-4 มื้อเนาะ ตะกร้า ยังบ่ทันเขียว กำลังติด มื้อนี้ก็พากันขึ้นมาฝั่งนี้ ยายบุญก็ขึ้นมาเลี้ยงงัวพี่น้อง คุณยายก็ขึ้นมา ถามว่าลาวมาหยัง ใส่ว่าสิมาอันพันแก่นคูน มาผัดเห็นหญ้า มานั่งลกหญ้า มันบกกะหญ้ามันยาย อันนี้นะ มันอยู่ข้างนอก มันบ่มีของปลูก ลมแฮงแฮงท่านผู้ชม คล้ายๆ คือยามเกี่ยวข้าวแล้วนี่ เบิ่งแน่ ลมนะ ลมเป็นหัวเป็นหัวอยู่ คล้ายๆ คือยามหนาว ก็มืดฝนอยู่เด้มื้อนี้ ไปยาย ไปเก็บหมากแตงสุก พอแล้ว อย่าไปหาลกมันหลาย บ่ได้มีของเครื่องปลูกก็ย้านแต่มันหก
โอ้ย ไงมัน
แล้วย้านมันเกิด ย้านมันใหญ่ ย้านในมันหล่น เบิ่งแน่ แล้วลกกองๆ อยู่ เห็นหญ้าบ่ได้ แล้วขึ้นมาแล้วก็ลกทุกเทื่อ ตอนไปได้ เอาหญ้าขึ้นมาให้งัวพร้อมมื้อนี้ กระสอบเดียว แย่งกันกินอยู่ ยายรวยก็เอาขี้งัวสิมาใส่อันหมากถั่วหมากแตงเพิ่น ยายบุญกับน้องเหมยขึ้นมาเลี้ยงงัวเนาะ ยายรวยเด้ซะ ขึ้นมาแล้ว
บ่ได้มา ไปพุ้น
เอาใส่ว่าสิมา บ่ได้มาซ้ำ
ไปไม่ยอด
แต่ละมื้อก็เลี้ยงงัว งัวก็มีแต่ตัวจ่อยๆ งัวก็บ่ค่อยเป็นราคาเด้พี่น้อง เขาซื้อตัวใหญ่ๆ แบบนี้น่ะ ตัวละ 3,000 บาทช่วงนี้นะ 4,000 ก็บ่ได้ ตัวละ 3,000 4,000 แค่นี้ งัวบ่เป็นราคา ยายไปเก็บหมากแตงไป เข็นรถเข็นไปพุ่นบุญ อันนี้สวนหมากแตงพี่น้อง มื้อวานนี่แม่น้องเหมยมาเก็บไปหกเจ็ดลูก มันสุกเต็มสวนอยู่เพิ่นว่า เดี๋ยวจะพาไปดูหมากแตง แตงไทยสุก ป๊าด ยาย หมากแตงเหลืองเต็มสวนอยู่ มาเข้าพี้ จะนั้นก็ล่ม แล้วยังบ่หลาบยังบ่จำอยู่เด้อพี่น้อง ไปความขอน เพิ่นอยากขึ้นมา บ่ต้องเอาเบิดก็ได้ เอาแต่ข้างลุ่มนะ เอา ถืกหัวยายซะ เมื่อวานนี่ก็เก็บ เห็นบ่พี่น้อง หมากแตงสุก ไปเปิดเบิ่งดูยาย บางมื้อก็หล่นขวัญกองอยู่ อันนี้คือแตงนะจ๊ะ เห็นบ่พี่น้อง ปลูกจากธรรมชาติ คันส่ำหนึ่งมันก็หล่นขวัญปิดโลดยาย เอามาบ่ม บ่ได้ซื้อเลยพี่น้อง สวนเราก็มี หมากแตงพุ้นมีแต่หน่วยใหญ่พุ้น พุ้น นี่หมากแตง มันแล้วแล้วมันหล่นยาย จนมันอันนั้นล่ะ หล่นขวัญ อันนั้นยังเขียวอยู่ บนตัวใดแล้วปีนนะเก็บไปใส่รถ นี่หน่วยนี้ เอาไปใส่รถ มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง ปุ่มก็มี ลูกยาวก็มี อันนี้ยังเขียวอยู่ แม่น้องเหมยเก็บเมื่อวานนี่เนาะ เก็บให้คนงานดำนาเอาเมือ ผู้ละลูก เก็บไปเจ็ดลูกพุ้นน่ะ มันเบิดแล้ว ยังเหลือตัวที่มันบ่สุก หมากถั่วนี่ปลูกก็บ่ได้กิน
มันเป็นไรเลย
อุ้ย ข่อยเหยียบหมากแตงบ่แม่นหลุดแล้วบ่ นี่นะ เกือบ ท่านผู้ชม แตง หมากน้อยก็มี นี่ ลูกแตงของเรา เขาเก็บขึ้นไปสองเทื่อแล้ว หมากสุกมันน่ะ มื้อก่อนยายรวยก็เก็บขึ้น มื้อวานนี่แม่น้องเหมยก็เก็บขึ้นไปเจ็ดลูก แตง โอ้ย มันหล่นแล้ว โอ้ย ยาย อันนี้ก็คือม่วมๆ อยู่ บางลูกแตงเขียว บุญเอาไปไหมบุญ ใส่รถเข็น ลูกใหญ่ๆ ยังเหลือบ่หลาย ย่านเขาเจ้าลักอยู่ มันแปนเนาะ ทางคนย่างไปย่างมา เดี๋ยวเขามาเห็นแล้วเขาสิเอาไปเบิด เบิ่งในหมากน้อยมันก็มี บางหน่วยน่ะมันเขียวก็สุกเด้
มันบ่แดงได้
โอ้ย อย่าไปปิดมันได้ มันยังเขียวยาย เดี๋ยวสิกินหน่วยน้อยมันท่านผู้ชม หน่วยส่ำนี้พอดีแซ่บเนาะ มันสิกรอบอ่อน ไม่ต้องล้าง หวาน กรอบ อันหน่วยนั้นใช่ยาย เหลืองๆ อ่ะ เหลืองๆ อ่ะ
แข็งเฮ้ยเนาะ
เซลฟี่ก่อนท่านผู้ชม หมากแตงสุกจากสวนของเรานะจ๊ะ อันนั้นบ่ทันได้สุกนะยาย หน่วยนี้ได้แต่บ่ทันสุกบ่ นี่หมากน้อยมันก็มีเนาะ ส่ำนี้พอดีตำ แซ่บ เก็บก่อน อ่อนเนาะ ถ้ามันแก่แล้วมันสิบ่แซ่บ มันจาง แตงข้างก็แก่ ยายคือบ่เก็บแตงข้างพุ้น บุญ นี่นะ อยู่ลุ่มพุ้นแม่ เก็บเบิดโลด อ่ะยาย ยาย ลกแต่หญ้า นี่ท่านผู้ชม ส่ำนี้พอดีกินเด้ หมากแตงเนาะ มันอ่อน เก็บก่อน
ปลูก 2 ปี 3 ปีแล้วเขาจะมั่งเพียงไปงามอยู่เลย
คุณยายปกไว้ แปนหลายคนสิเห็น เดี๋ยวเขาเจ้าสิโจมไปเบิดเนี่ย มีแต่หน่วยงามๆ
เฮ้ย เอาไป
สวนแตง แม่น้องเหมยเก็บไปเบิดแล้วมื้อวานนี่
ของน้อยของใหญ่เก็บเป็นโพธิเป็นจักว่าแกะไปเลย ดีแล้ว มันจะสุกของมัน
อุ้ย เบิ่ง อุ้ย มีแต่เดินเลี้ยงงัวแถวนี้ เขาเลี้ยงงัวเต็มอยู่ บรรยากาศดี แตงอ่อน แตงสุก อันนี้จนมันสุกคาเครือแล้วพี่น้อง เห็นบ่นี่ จนมันแตกแล้วนี่ เนาะ ขวดมันหล่น อันนี้ก็สุกแล้ว ไปเฮ็ดลอดช่องแตงไทย ใส่กะทิเนาะ แซ่บหอม แต่ส่วนใหญ่มันบ่ค่อยหวานดอก มันสิมีพันธุ์ปุ่มกับพันธุ์ยาว แต่ว่าคันเฮาไปเฮ็ดหวานน่ะแซ่บ หวานแตงไทย ใส่ลอดช่อง มันสิหวานหอมเข้ากันกับกะทิเนาะ เดี๋ยวบ่าวหมีจะเอาไปทำให้เด็กๆกิน พากันไปเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวกันนี่แหละ เข้าป่า พอตอนเที่ยงแล้วก็มาผูกไว้ กินข้าวเที่ยงอยู่เถียงนา พอช่วงบ่าย 2 ก็ปล่อย พอ 4-5 โมงก็เอาเข้าคอก กลับบ้าน ตื่นมาก็มาเลี้ยงงัวแต่ละมื้อ ชีวิตประจำวัน มื้อนี้ลม ลม น้ำก็เต็มสระฝั่งนี้ แต่บ่ได้ปล่อยปลาเด้ ปีนี้บ่ได้ปล่อย แต่ก็ยังมีอยู่บ่หลายเนาะ ปลานิล เหลือเขาเจ้าขโมยไปปีที่แล้ว ก็เลยบ่ปล่อย ช่วงนั้นพากันสูบน้ำใส่กล้าจนว่าแห้ง อันนี้คือฝนตกมาใหม่ หมากถั่ว อำมาลาปลูกไว้ เหลือแค่นี้ กกกล้วยก็ช่วงหน้าแล้งนะ งัวเข้าสวน กัดมุ่นจนเบิดจนบ่เหลือ ปกติบ่ได้อึดกล้วยกินเด้ นี่กำลังออกปี สิมีเวลาอยู่เฉพาะช่วงนี้แหละ ดำนาแล้วขึ้นมาเลี้ยงงัว ปล่อยงัวอยู่พี้ ถ้าช่วงเกี่ยวข้าวก็บ่มีเวลา จั่งว่าเขามาลักปลากินปีที่แล้ว อันนี้คือกกคามเพิ่นเด้ เพิ่นหว่านคาม ตกสระเด้ยาย กิ้งลงไปหั่น น้ำเลิกอยู่เด้ ลาวอยู่ซื่อๆบ่เป็น อยู่บ้านก็เข้าสวน หลกหญ้าเบิดบ่มีหม่องหลก ลาวก็ออกมานา อยู่นาบ่มีหม่องหลก ลาวก็ขึ้นมาเถียงฝั่งนี้ ลมแฮงแฮงพี่น้องเบิ่งแหน่ ลม ปานยามเกี่ยวข้าวแล้ว มีมื้อนี้แหละลมหนาว บรรยากาศดี ลมมันบ่แดดพร้อม อากาศเย็นสบาย อากาศบริสุทธิ์ ผู้ใดที่อยากมาพักผ่อนหย่อนใจ ต้องมาบ้านบ่าวหมีพี่น้อง ต้องมาหน้าฝนนี่ล่ะ ว่าบรรยากาศดี ถ้ามาช่วงหน้าแล้ง อากาศก็แห้งแล้งร้อนอีก บ่ไหว ช่วงนี้นะบ่ได้อึดของกินเนาะ ของป่าหลาย เห็ดก็ออกหลาย เห็ดละโงก เดี๋ยวก็เห็ดปวกก็สิออกอีกเนาะ ฝนตกดีจั่งซี้ เดี๋ยวก็สิป่าลงโตง จิหล่อจิ้งหรีด หน่อไม้ ของกินธรรมชาติ ก็พอได้กินอยู่ ช่วงนี้คุณยายก็แข็งแรงกลับมาเป็นปกติ เพราะว่าเมื่อวานได้กินแกงเห็ดแคลเซียม เก็บจากป่าช้า กระดูกกระเดี่ยวคุณยายก็เลยแข็งแรงขึ้น ลกหญ้า สับหญ้า ลาวเห็นหญ้าจั่งสิบ่ได้เด้ แถวข้างคัน ลาวสับเบิด ระวังกิ้งตกสระเด้อยาย มันแห้งชันอยู่ มันลื่นเด้ หมากหินแห่ ลาวเคยตกเทื่อหนึ่งแล้วสระนี่แหละ ลาวกิ้งตกทางนั้น ลาวตก บ่แม่นเป็นชั่วโมงพุ้นบ่ยาย จนน้องทำมาเห็น ข้าวกำลังงาม กำลังเขียว เขียวเต็มท่งแล้ว พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้ว สบายดี บรรยากาศดีดี